สวัสดีปี้น้อง บ่าเดี่ยวนี้อ้ายคำแก้วก็จะอี้มาเล่าอ้ายตุ๊กตะ มันบ่ไปไหนเตอ แต่ว่าวันนี้มันออกนอกวัดมาแล้ว วันนี้มันออกนอกวัดมาแล้วนะปี้น้อง วันนี้นี่มันเน็ตเนอะ อ้ายตุ๊กตะกับครูบานี่ วันนี้ครูบาก็บ่เมือเถินแล้ว ครูบาหมกขี่ม้าพาดลำ รอบนี้ครูบากับอ้ายตุ๊กตะขี่ล้อ ปี้น้องฮู้จักล้อก่อ ล้อเนี่ยปี้น้องเหย ไอ้ตั๋วน้อยเหลือมาเนี่ย ไอ้ตุ๊กตะ มันเป๋นคนมีผญาปัญญา วันนี้มันโต๊ะครูบาเป๋นป้อก๊า <laughs> ครูบาลือเฮานี่เน็ตเนอะ ครูบาอริยวงศานี่ ใค่ได้เงินน่ะปี้น้อง ใค่เป๋นป้อก๊าบ่าเดี่ยวนี้นะ ไอ้ตุ๊กตะกับครูบาเนี่ย ก็ออกวัดไปแล้ว ไปพร้อมกั๋น ระหว่างตางตี้ไปแสวงบุญนี่แหละ ไปแสวงบุญตางไหนเฮาก็บ่ฮู้ ตี้ไปอินเดียก็ไปบ่ได้แล้วเนาะ เมืองลือเฮานี่ ไปก็ตึกเมืองมารแหละ ตึกดอยหลวงหั้นแหละเนาะ ซึ่งอันนี้ไปก็ ระหว่างตางไปก็ขี่ล้อไป ล้อส่ำนี้ตั๋วเดียว เป๋นกั๋นจูง เป๋นกั๋นขี่อยู่หั้นนะ ไอ้ตุ๊กตาก็มาจุ โจนครูบา บ่จุแล้วเนาะ โจครูบา ครูบา เฮานี่ เอาเกลือมาขายบ่ ครูบาบ่ โอ้ ปี้น้องเหย สมัยนั้นนี่ เกลือนี่ บ้านใดมีพริกมีเกลือนี่ดีขนาดละ เกลือมันเค็มเนาะ ปี้น้องก็ผ่อเนาะ เมืองใดมีเกลือนี่เป๋นเมืองตี้มีอิทธิพลเนาะ เขาจั่งฮบกั๋นลู่กั๋นเอาเกลือเนาะ เนาะ ไอ้ตุ๊กตาก็โจครูบาน่ะ ซื้อเกลือแหม ป้าโต้ ซื้อมาหลายกระสอบ ต๋อนซื้อมานี่ บ่ฮู้แหละ มันขี้ลักลอ ใค่ได้กำไรอะ ใค่ได้เงินหลายๆ อะ ซื้อมา เสียกะนี้อี้แบกมาก็ ก็ใค่ลำบากเนาะ จ่างเฮ็ดได้ โจงใส่หลังล้อหั้นนะ <laughs> ปากั๋นจูงมาเลยอะ แล้วก็อันใส่หลังล้อ ล้อมันส่ำตั๋วน้อยเนาะ ก็ใส่บ่ได้บ่เสี้ยงละ เสียกะนี้ก็ <laughs> เป๋นกั๋นตวยอะ หาครูบาจูงล้อเนาะ ไอ้ตุ๊กตาก็ได้แบกเกลือ ได้แบกเกือมาตวยฮะ เสียกำนี้ก็สลับกั๋นนะ กั๋นไอ้ตุ๊กตะก็มันขี้ลักนะ มันก็ว่า หนัก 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 หนักนะ ครูบาก็ต้องมาเป๋นมัน มันก็ไปจูงล้อ ครูบาก็ได้แบก ได้ละผ้าเหลืองไงเนาะ ผ้าเหลืองคาดโหไว้ฮะ ครูบาก็เรียกว่าโหล้านก็ได้สองโห หนังโหเม้งเม้งเม้งอะเนาะ เสียกำนี้ล่องมาละ ล่องก็ข้ามดอยมาเป๋น 10 20 แก่นละ มอยก็มอย ครูบาก็จุ่มอยู่หั้นแหละ เออ จาตินี้มึงก็อี้หื้อกูมาเอาเงินเอาคำกับอันเกือ กูเป๋นตุ๊เป๋นพระอยู่บ่ดายกูก็ดีแล้ว ครูบาก็จุ่มป่อยว่าตุ๊กตะอยู่หั้นนะ ตุ๊กตะก็จุครูบาติ๊กๆ เนาะ ว่าอี้ได้เงินอี้ได้คำเนาะ ก็บ่จ้างจุอย่างใดละ เสียกำนี้มานั่งปรึกษากั๋นนะ ระหว่างตี้พักหั้น มีหนองหลวงอยู่หั้นเนาะ หนองน้ำหั้นเปิ้นฮ้องว่าหนองแควเนาะ ไอ้ตุ๊กตะกับครูบาก็มานั่งกึ๊ด เอ๊ะ เฮา เอ๊ะ บ่าเดี่ยวนี้ก็ยามบ่ายละ สักกำมันก็อี้มืดละ เฮาก็อี้บ่าหึงบ้านหึงจอง เอ๊ะ เฮาอี้เอาอันเกือนี่ไปเสิงไว้ก่อนไปดีอะ เนาะ เสียกำนี้ก็ปากั๋นเอาเกือลุงหลังล้อมาเนาะ ปากั๋นเอาไปเสิงไว้ตี้อันปากโข เสียกำนี้เขาก็ย่าง ย่าง ย่าง ย่างออกมา มาอยู่อันตี้ถนนหนตางหั้นนะ มาแยงเขา เอ๊ะ อันนี้เขาก็อี้หันไว้เอ๊ะ เนี่ย มันเขาอี้มาลักกั๋นเนี่ย เขาเป๋นตี้ เอาไปไว้หลังจอมปลวก เอาไปไว้หลังจอมปลวก เสียก็ย่างออกมา ก็มายื้อพอ เอ๊ะ หาเขาอี้เอาดินมาดินเหนียวเนาะ มาดินมาไปแป๋งอันมาลูก มากุงเนาะ เอ๊ะ เขาก็อี้หันใส่หำกะ เอ๊ะ บ่ได้ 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 ลากออกมา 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 ไปโซะตี้เสิงใหม่ เสียกำนี้ก็เหลียวหวายไปหัน เออ อันนี้น้ำหนองแควนี่ เออ อีกะบะ บ่าตุ๊กตะ เฮาเอาเกือไปจุ่มน้ำบ่เคย ไปแจ้ไว้ มีใผหัน เออ แต่บ่เคย ไอ้ตุ๊กตะก็ เอ้า แต่แหละครูบานี่ผญาปัญญานี่เน็ต แต่เฮาเอาเสิงแล้ววันพูกมาเจ้ากลางในเฮามาเอาเนาะ ป้าโต้ ปึดอะ ปึดขว้างลงน้ำอะ เศร้า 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 เศร้าละ ไอ้ตี้น่ะ เสียกำนี้ก็ขึ้นมาละ เสียกำนี้ก็มาแยงละ เกิดเจ้าบ้านเปิ้นหาปูหาป๋า เปิ้นอี้มาปะใส่เนาะ เอาละ หยาดละ ครูบานี่ขี้ลักนะ กูนี่ลัก กูเป๋นครูบา บ่าตุ๊กตะ มึงไปฝ่ายฟันไม้สีสุก ไม้ไล่ล้อ ไม้สีสุกนี่คือไม้ไผ่ที่มีหนามคมๆ นั่นน่ะ เนาะ มึงไปฟันไม้สีสุกเอามาทุ่มทุ่ม มันเป๋นโขไว้ บ่หื้อไผมาเอา เนาะ เอา สบายมาก ว่าอี้เนาะ ไอ้ตุ๊กตาก็ว่าสบายมาก ไป เฮาปอกไปวัด กูไปรับวัดก่อน ไปกินข้าวแลงก่อน ไปสันข้าวแลงก่อน ไป ไป พูกยามเจ๊าเฮาค่อยมา พูกมาเจ๊าเอาแล้ว สักบ่ถึง 8 โมงกลางในละ สัก 6 โมง 7 โมงละ เอาละ ครูบากับไอ้ตุ๊กตาก็บินออกวัดมาละ บินมาแล่นมาละ แล่นมา มาเอาเกอไอ้นั่นน่ะ มาเอาเกอ เกอกู กูอีหังแล้ว วันนี้กูอีหังแล้ว มาละ ครูบาก็ใจ๋เนาะ กูนี่ระดับครูบาสังฆะเนาะ ตุ๊กตา มึงเอาโขออก ครูบาก็นั่งสูบบุหรี่มาบมามาบ นั่งยอง ขอสัง สังอย่างเดียว สังไอ้ตุ๊กตาอย่างเดียว ไอ้ตุ๊กตาก็กรีด ครูบาโบมนี่จุใจ๋กับกู กากูก็กา กูก็อุตส่าห์หื้อมากา กูก็ได้มาเป๋นเวรเป๋นก๋านแหม ไอ้ตุ๊กตาก็บ่จ้างเฮ็ดสังแต่เตอ ไอ้ตุ๊กตาก็กึ๊ดในใจ๋ กูแค่อี เดี๋ยวก่อน กูอีเอาคืน อ๋อ กูอีเอาคืนครูบาหน่อยละ แต่มันก็กึ๊ดบ่ออกอีเฮ็ดหยังได้ เสียกำนี้ก็เอาโขออกแล้ว ไอ้ตุ๊กตาก็งุ้มแหม งุ้มเกอแหม งุ้มเกอก็เกอบ่ปะแหม เสียกำนี้ครูบาก็ อ้าว บ่มีแล้ว บ่มีแล้ว กูบ่เจอ ครูบาก็ปลดอังสะผ้าเหลืองนะ เหลืองกะหำนะ โตนลงน้ำหนองแควนะ งุ้มแหม งุ้มแหม เกอหายแหม ไอ้ตุ๊กตาก็ฮู้แล้วโล เออ แต่เกอในนี่บะ ไอ้ตุ๊กตาก็ถึงบอกว่า ไอ้ตุ๊กตาฮู้ละ กูอีจุครูบาจะใด ไอ้ตุ๊กตาก็โตนะ อ้า มันบ่มีไผละครูบา เกอนี่ป๋ามันกิน นี่ป๋าสะหนองแควนี่แหละมันกิน ครูบาก็ได้ฟังกำไอ้ตุ๊กตาว่าป๋ากิน ครูบาก็เอาใจ๋กัดใจ๋แหมแหวเนาะ อ้าว ป๋าโบมมานี่ เดี๋ยวก่อน ไอ้ตุ๊กตา มา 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 หาป๋า ก่อนป๋า เสียกำนี้ก็ก่อนป๋าออกน้ำหนองแคว ต่อ ฮะ กึ่งตอนน้ำก็บ่แห้งเตอ เออ เกตก็เกตเนาะ ป๋ามันเนี่ยมากินเกอกู กูบ่ได้เงินได้คำสักหน่อย ย้อนป๋ามันเนี่ย เสียกำนี้ก็หา เสียกำนี้ก็งุ้มป๋า เอา มีป๋าหลายก็งุ้มแหม งุ้มเอาป๋า เสียกำนี้ก็งุ้มต๋ามงุ้มก็ครูบา เปิ้นอยู่วัดอยู่วาเนาะ เปิ้นงุ้มป๋าบ่ใค่จ่างอะ ป๋าดุกเง่ง ป๋านกหวายใส่หัวแม่มืออะ ปักอะ ครูบาก็ไต้เยย ไต้เยย ไต้เยย ไอ้ตุ๊กตา ตุ๊กตา อ้ายเฮย เสียกำนี้คนอู้นี่ก็ไปว่า ครูบา ครูบา ปลาดุกปักมือ <laughs> เฮ็ดอย่างใด ตุ๊กตา จ่อยแน่ จ่อยแน่ จ่อยครูบาแน่ ไอ้ตุ๊กตาก็ดึง ดึงก็เจ็บ ดึงจังใดก็บ่ออก อ้าว ครูบาก็ไหเตยเยย เตยเยย ไห ขนาดเป็นตุ๊เป็นพระยังไหเนาะ ปลาดุก ปลาดุกนี่มันปิดโล เอา มันปิดมันแล่นขึ้นคะแลไปละ ขึ้นตะกามไปละ คะแลไปละนั่นเนาะ ตุ๊กตาก็ปาครูบาเฮ็ดหยังใดก็บ่ออกเนาะ ปลาดุกอันนี้นี่ ปลาดุกกินเกลือ ไอ้ตุ๊กตาว่า มันปิด มันแห้งเนาะ เสียกำนี้ ไอ้ตุ๊กตากับครูบาก็ไปโละ อี้เฮ็ดหยังใดก็โละ เฮ็ดบ่ออกนะ เสียกำนี้ ไอ้ตุ๊กตาก็บอกครูบา ครูบา นั่งอยู่ตีนดอยนี่เนอะ เดี๋ยวข้อยอี้ขึ้นไปโละยาสมุนไพรมาหื้อครูบาเนาะ เพื่ออี้ได้แก้ปิดได้ฮู้ ครูบา เออ ดีแหละอ้ายเหย ไปเลาะ ไปเลาะ เดี๋ยวครูบาอี้นั่งไหอยู่ปืนตีนดอยนี่หาเนอะ ไอ้ตุ๊กตาก็แล่นขึ้นไปเหนือดอยไปละ ดอยหลวงไปละ ไอ้ตุ๊กตาก็หันมาหินมาผาโลงอยู่หั้น เออ กูฮู้ละ กูอี้จุครูบาได้จะใด อี้เอาเง่งปลาดุกออกเนาะ ไอ้ตุ๊กตานี่ก็ มันอี้เป็นกุขี้ลักก็เต๊อะ แต่ว่ามันก็มีจิตใจเมตตาอยู่เด้อนา มันก็ปึดมะหินโลงลุงนะ ปึดลุงหัวดอยแหม มันก็ขะลุ่ม ขะลุ่ม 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 ขะลุ่มแหมเนาะ มันก็กิ่งลงมาแหม อี้มาหาครูบานะ ได้ยินเสียงออกแล้วไหม ขะลุ่ม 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 ไอ้ตุ๊กตาก็เอิ้นฮ้องครูบา อ้าว ครูบา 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 ข้าใจแล่น ข้าใจแล่น บ่เซอก็มี บ่มีก็เซอเด้อ ไอ้ครูบาได้ยินจะนั้นก็ ขะลักตะติกซะเนาะ ปลาดุกก็หลุดเนาะ เอา หลุด ครูบาก็แล่นเนาะ โหลักปักขวิดไปละ เออ เนาะ เรื่องนี้ก็จบเนาะ โดยผญาปัญญาไอ้ตุ๊กตาเนาะ ไอ้ตุ๊กตานี่ก็มีบุญคุณกับครูบาเนาะ ก็หาบ่มีเซอบ่มีหมี่เนาะ ครูบาก็ปลาดุก ยังปลาดุกก็อีปักมืออยู่หั้นแหละเนาะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเนาะ เรื่องตลกเนาะ เรื่องตลกขบขันของลื้อเฮาเนาะ ก็เรื่องนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะหื้อพี่น้องได้ฮับได้ฮู้ตวยเนาะว่า เกลือในสมัยก่อนนี่ เฮานี่อยู่ใกล้ทะเลเนาะ เกลือเป็นสิ่งมีค่า ไผก๊าเกลือนี่ เป็นกุนฮั่งกุนมีเนอะเนาะ แต่ก็ต้องมีปัญญา ถ้าบ่มีปัญญา อีไปเอาไปอัน <laughs> เสิงในน้ำเนอะ เดี๋ยวอีโตดเป็นปลากินเฮาแหละเนาะ พี่น้องเนาะ เนาะ มอยเนาะ ไปหาน้ำหาหนองแหม ไปโดนปลาดุกปักมือแหมเนาะ เนาะ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะ เอาไว้เล่าหื้อลูกหื้อหลานฟังเตยเนอะ พี่น้องเนอะ วันนี้ก็จบไปละ อ้ายตุกกะต๊ะภาค 2 เนาะ ภาค 3 ก็ยังมีอยู่ ก็เจิญพี่น้องมาติดตามเนาะ วันใหม่ วันนี้ก็พี่น้องก็ไปกินข้าวกับเกลือกันก่อนเนอะ กินปลาดุกเนาะ ปลาดุกกึมๆ เนาะ ยินดีพี่น้องตังหลาย
ด